สวัสดีนะคะท่านผู้ชม น้องบีจะเก็บพริกนะเพื่อน เพราะว่า เดี๋ยวมันเก็บที่มันลูกใหญ่ๆ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ชีช้ำกระดองใจแล้วไง อะไรอ่ะ Kranken Hubschrauber
เอา Blumenerde มาผสม
มันจะเอาอะไรมาแดงวะ
มันก็จะได้มีนี่
พริก <laughs> มันจะเอาอะไรมาแดงดูดิมันดำขนาดนี้พริกอ่ะเงินมากเลย เก็บพริกนะคะท่านผู้ชม
ก็มันยังไม่แดง
มันไม่แดงเราก็จะกินพริกเขียวนะคะ
ก็ลองกัดดิว่ามันเหม็นเขียวเพราะพี่ยังไม่เคยกัดว่ะเฮ้ย
อ่ะพริก
ลองกัดดิ เอาว่าให้น้องลองก่อนไงมันยังไม่เขียว
เอาพี่กัดดิ คนอะไรจะให้
คนเขาทำขนมครกอยากกินนี่บีตอนไหนจะได้กินอีกวะ
บอกลดความอ้วนจะกินอ่ะแล้วพี่กัดสิจะไม่ให้คนกัดพริก
ไม่กัดก็พี่ไม่กินเผ็ด
ก็พี่บอกมันเขียวมันไม่เผ็ดจะไม่ให้แล้วไม่ให้น้องกัดพริกพี่จะเป็นบ้าเนอะ
โอ้ ย โรคจิตอีกแล้วพี่ <laughs> ดูมันเฮ้ยเข้า Facebook ทีนึงเจอแต่ไอ้เก่งรอบแรก
พี่ก็จะไปดูเขามา
ก็ไม่ได้ดูแต่ว่ามันเข้าใจไหมพี่เข้าปุ๊บเจอมันปั๊บไง
ก็เขาโพสต์วัน100 รอบนะ เขาว่างนะ
โอ้โหบี
คนไม่ว่างก็จะไม่เล่นเฟซนะ
วันนี้มันด่าคนเว้ยด่าแบบจริงๆจังๆเลยเว้ยเมื่อวานมันเกิดมันไง
ด่าใครนักหนา
แล้วมีคนไปแนมเขาไปดูว่าเออมันล่มจมหรือยังหรืออะไรแบบเนี้ย
ไป เหรอ
เดี๋ยวเจดีโคตรตลกเลยไม่มันโรคจิตเข้าใจไหมบีมันเซฟโรคจิต มันอวดคนอวดมันก็รำคาญใช่ไหมมันรำคาญแล้วมันเหมือนเราเป็นโรคจิตไงเหมือนพวกไอ้เนี้ย
ค่ะ
เออ
พี่ก็จะไปส่องเขาน้องไม่เข้าเฟซนะ แล้วมันก็เป็นบ้าเนาะ เพื่อนคนไทยก็เมื่อก่อนนี่เขาเพื่อนเยอะนะพี่เก่งอะ
เป็นบ้า เออแต่มันไม่
โอ้นี่
ไปนะ
เพื่อนเจ้เขาบอกว่าบ้านเรามันไม่มีพระจันทร์ พริกเราเลยไม่แดง <laughs> จริงๆมันอาจจะจริงก็ได้พี่บ้านเราไม่มีพระจันทร์เนาะ
ว่าไป
จริงเจ้บอก
นี่ อยาก save บ่อยากอ่านบ่คนบางคนแค่เดินมาทักเราและมาทำความรู้จักกับเราเพียงแค่อยากมาอวดรวย
อ่านมา อืม เออ
เฮ้ยไปบ้านแกมาหรือวะ
<laughs> เออ
เออไปบ้านแกมาใช่ไหมแสดงว่าเป็นไอ้บีแน่นอน
พี่เหรอ
แต่ไม่ได้จริงใจให้และไม่อยากรู้จักกับเราจริงๆหรอกเพราะเราสัมผัสได้
อืม เออ
อยากบอกว่าแล้วไงรวยจนมันต่างกันตรงไหนอะ
อืม
ชอบเว้ยชอบเว้ย คนรวยตายไม่เป็นหรือไงไอ้บีตายเป็นมาวะเรา
เออ ทำไมต้องไปแบบ เกี่ยวอะไรกับน้องอะ ก็ด่าน้องเหรอ
อ้าวก็มันด่าคนไปเป็นแนมบ้านเขาไงเป็นแนมวันเกิดเขาเมื่อวาน สวัสดีวันศุกร์ค่ะ
อืม
จากความในใจจากคนจนจน
เออ
เฮ้ย save เว้ย save เว้ยติดข่าวติดข่าว
เหรอ
เขาเข้ามาไม่มีอะไรหรอกแค่อยากเข้ามาส่องดูไปดูเขาแน่นอนไอ้บี้
เออ น้องไปดูเขาเหรอ <laughs> ทำไมพี่ต้องโยนมาให้บีอ่ะ
แค่ไปดู เราล้มหรือยังก็ไอ้บีมันรวยไง เราล้มหรือยัง
น่าเตะคนมากเลย
คนอย่าง เรา ล้มยากเด้อ เพราะเราเป็นขยันเด้อ ของขวัญมันเกิดจากแฟนธรรมชาติล้วนๆ
คนอื่นก็รวยไม่ได้มีแต่น้องรวย เขาด่าคนรวยเขาไม่ได้ด่าน้องน้องไม่ได้รู้จักเขา
อาทำด้วยใจถึงแม้ไม่มีค่ามากมายแต่มันดีที่เราเข้าใจกัน โอ้ยบีเอ้ยอ่านทั้งวันก็ไม่จบ
จบแล้วเหรอยัง
บอก ทำไมอยากเช็คให้จบ
<laughs> ทำไมพี่ต้องโยนมาให้น้องอ่ะเขาด่าน้องเหรอเขาไม่ได้รู้จักน้องเด้ล่ะ
อยากเอาให้จบเหรอ ยังจำวันเกิดเราได้เสมอป
อืมี
นี้งดจัดงานจ้า
อืม
เนื่องด้วยจัดมาหลายงานละบ่มีเงินจัด
<laughs> เสือก
และจนมากจ้า ฝากบอกคนที่มาแอบส่อง
อืม
บอกคนที่มาแอบส่อง
พี่ไงชอบส่องเขาอ่ะแล้วมาโทษน้องน้องไม่ได้เป็นเพื่อนในเฟซกับเขาเด้
หรือ รอดูชีวิตเราว่าล้มยัง
อืม
และรอกระทืบจ้า
เออเออ
สตามสบายโอ้ยใครจะไปกระทืบมันวะ
เออเห็นไหม
นะคะ กระทืบให้จมเลยจ้าคำคนจำพวกนี้จริงๆคนสลาด
อืม ทำไมเขาขยันพิมพ์จัง
เขาไม่ทำอะไรเยอะหรอกนะ
อืม
งานน่ะ เขาทำน้อยๆแต่ได้รับเต็มๆ
<laughs> เออเหรอ
จบนะ จากใจคนจน
<laughs>
ตั้งสถานะเลยพวกมารจะได้เห็น
เหรอ
ให้พี่
พี่ พี่ก็รักไปเสือกเขาอยู่นะรู้ตัวเองมาช่วยต้องเก็บพริกเนี่ยโอ้งึดมากเลยเพื่อนๆขออนุญาตเก็บ
งึดมาก ก็มันเปิดปุ๊บพี่เข้าเฟซหน้าหนึ่งเปิดปุ๊บมันขึ้นตลอด
ก็ด่าคนมาเสือกอ่ะพี่อะเข้าไปเสือกก็ด่าตัวเองอยู่ไม่รู้เรื่อง
เอาก็พี่ไม่ได้ไปจบบ้านมันโว้ยไม่จบ
<laughs> น้องก็ยังไม่รู้จักบ้านเวลาเขาด่าคนรวยแล้วก็บอกว่าเขาด่าน้องน้องยังไม่รู้จักเขาเลยงึดพี่สาวมากทุบหัวกันแล้วเนี่ย ไปช่วยน้องเก็บพริกเลยเพื่อนจะเก็บพริก้นะเก็บพริกเขียว
โอ เฮ้ยเห็นอย่างนี้เผ็ดนะเว้
ไม่ก็เก็บแต่อันมันแก่ๆอันที่มันไม่แก่เราก็เก็บไว้ก่อน
ย เห็น เฮ้ยมันไม่ยอมเข้าป่าวะเฮ้ยมันไม่เข้า
ลองเดี๋ยว
เฮ้ยแต่ไม่รู้มันเป็นอะไรนักหนาวะนี่แหละคบคนเยอะ <laughs> ใช่ไหมบี
ไม่หรอกเขา
ไม่เราเปิดปุ๊บมันขึ้นเราก็น้อยเกียร์อีกเข้าใจไหมคนมัน
ว่าไงเขาไม่ได้ทำงานเหมือนเราเนาะขออนุญาตเก็บก่อนนะทุกท่านนี่เห็นไหม
เออ
เนี่ย
ทั้งวันไม่ได้ทำงาน
คนเสื้อแดงก็ว่างแหละเพื่อนพี่ <laughs> พี่เสือกแต่เฟซคนอื่นนะเออ
สิแต่เฟซ
งึดมากเลยอะ บรรยากาศดีไหมทุกท่านเนี่ย
ดูไว้ดูไว้
เดี๋ยวหิมะมันก็ตกแล้วเพื่อนเก็บพริกก่อนเก็บอันเขียวแล้วจะ ก็ทยอยเก็บก่อน
พริกแดงอยู่ข้างในอยู่ข้างล่างเห็นไหมก็มีแดงอยู่ได้ดูมีแดงอยู่ได้
ต้องเวกต้องเวก โอเคโอเค พอแล้วไม่เก็บแล้วนี่เพื่อนมันไม่แดงมันไม่แก่เสียดายพริก มันได้กลิ่นเหม็น คือมันพริกอ่อนเนาะเพื่อนเนาะเสียเก็บมันไว้ก่อนนะใครที่บ้านใครมีพระจันทร์ก็ส่งมาบ้านบีบีหน่อยนะเพื่อนเพราะว่าเจ้บอกว่า บ้านบีไม่มีพระจันทร์มันก็เลยไม่พริกมันเลยไม่แดง ไปแล้วนะจ๊ะทุกท่านขอบคุณทุกคนที่แวะให้กำลังใจนะจ๊ะไปแล้วค่ะ